สวัสดีครับพี่น้อง นี่ทำไมไปขอบัก โค ราบี้ โคราบี้ หมูมาครับ ผู้ใดก็ว่าแต่มันขม ว่าแต่มันเฮ็ดหยังบ่แซ่บ เฮาต้องลองครับพี่น้องเฮาต้องลองอย่าไปเข้าตัวได้ อย่าเข้าตัวได้ครับพี่น้อง ต้องลองครับ โคโรราบี้โคโรโคโคราบี้ครับผม นี่แหละครับ ทำไมไปศึกษามานะครับเฮ็ดกินได้หลายอย่างครับ ตำคือตำบักหุ่งก็ได้ต้มจืดผัดหยังแล้วก็ดองตำไมก็สิดองมื้อนี้ดอง แล้วตำไมก็สิลองยำตำเบิ่งกินจับตำกินเบิ่งจักหน่อยแต่เขาว่าขม แล้วตำไมสิปอกครับ ตำไมสิปอกครับเดี๋ยวขอ น่าจังหน่อยเด้อครับเด้อ ถ่ายเอง นี่ครับ โคโรบิโคราบิโคราบิครับเดี๋ยวตำไมปอกจะเข้านะครับ ปอกเสร็จแล้วครับ ถ้าทำไมไปเอาวิธีปอกวิธีหยังมันก็สิโดนนะครับทำไมสิจำกัดเวลา ปอกหัวดองปอกหัวตำน้ำครับเดี๋ยวทำไมซิมมึงครับถ้าว่ามันขมทำไมสิลองซิมมึง ทำไมบ่มัก ว่าอันนั้นบ่แซ่บนี่บ่แซ่บทำไมมักลองครับ พี่น้องเอ้ย คนไทยนี่น้ำกันมีแต่ว่าบ่มีไผกล้ากิน พี่น้องเห็ดเพาะ เห็ดเพาะบ้านเขาจังได๋จังซั่นครับนี่ กินเดียวกันกับเห็ดเพาะเลยครับ กินเดียวกันกับเห็ดเพาะเลยนี่ สุดยอดครับ สุดยอด ง่วง ทำไมพ่อแนวแซ่บอีกแล้วครับ โคลาบี้โคลาบี้ บอกผมครับ แต่อยากให้ก็บอกซูมาครับบอกซูมามันจะออกรส ซูมาต้องไปก้อย บางนี้กินเล่นก็ได้ครับบ่ขมครับบ่ขม บ่ขมครับโอเคครับสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวทำไม ตัดดอง ตัดดองครับพี่น้องตัดดอง ครับเครื่องดองหมูเน่า น้ำต้มน้ำส้ม ตัดไปแล้วครับตัดไปแล้วครับนี่ครับ พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับบ่แม่นครับข้าวตั๋วครับข้าวตั๋วว่ามันขมข้าวตั๋ว โอ้ย ถ้าบ่ลองเองบ่ฮู้นะครับเด้อต้องลองครับ อันนี้สีดองครับ ดองคือดองพริกแหละครับ ใส่น้ำส้มใส่ชูใส่หยังนะครับแต่ทำไมเพิ่มเติมขึ้นมาใส่บักนาวครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเกือบบ่กล้ากิน เกือบถือเข้าตัวเกือบบ่กล้ากินครับ <laughs> พี่เห็ดเพาะ เห็ดเพาะจังได๋จังสั่นเลยครับ โอ้อันนี้สิตำครับอันนี้สิลองตำมึงสิย่ำตำมึง เดี๋ยวทำไมสิย่ำนะครับถ้าทายตอนย่ำมันสิโดนโพดเดี๋ยวจังว่ากันครับ อันดองกระดองเสร็จแล้วครับ อันดองกระดองเสร็จแล้ว ใส่นี่นะครับ ใส่กระปุกนี่เดี๋ยวเอาน้ำตาลเพิ่มหน่อยนึงให้มันออกหวานๆเปรี้ยวๆ มันได้เข้มมันออกหวานๆเปรี้ยวๆเดี๋ยวเอาน้ำตาลใส่เพิ่มอีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตำอันตัวตำดีกว่าครับพี่น้อง ทำไมถึกตัวว่ามันขมทำไมศูนย์ตอนนี้เดี๋ยวทำไมสิตำแล้วเขายังนี่เนาะครับเนาะ ยามบ่เป็นขูดเอาพี่น้องยามบ่เป็นขูดเอา ทำไมเริ่มใส่เลยครับตามมาได้บ่เนี่ย ตำพริกก่อนตำพริกก่อนพี่น้องตำพริกก่อน พริกก่อนนะพี่น้องตำพริก ตำส้มแบบบ้านเฮาแหละครับ มีปูมีหยังใส่ปลาแดกตะไหม เครื่องปรุงตะไหมครับน้ำปลา ปลาแดก ผงนัวคักครับผงนัวผงนัวนัวคัก น้ำตาลครับบักนาวใส่ไปแล้วครับพี่น้องใส่ไปแล้ว ตรวจตัวเฮามันเกลือเทศจักหน่อยเนาะ เกลือเทศจักหน่อย มันมีสีสัน ก็มีสีสัน ปึ๊บ ปึ๊บ ปลานิด ปลาครับ จอด ตอนมันต้องใส่ตอนเราไปใส่น้ำปลาต่อ ผงชูรส โอเค ตามจักหน่อยครับเพราะว่าหัวนี่มันหวานผมมาไหม ยั่วครับไอ้น้องยั่วยั่วยั่ว หมุนสากครับ รุ่นนี้ถ้าบ่หมุนสากบ่แซ่บ สีสันพี่น้องเด้อ แล้วทำไมบ่มักคนนี่ ย่านเขาตั๋ว อย่าให้เขาตั๋วได้เด้อพี่น้องไทยเอ้ย ผู้ใดว่ามันขม ของมันแซ่บคือสิตาย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เป็นไงครับ สุดยอดปะครับ พี่น้องเอ้ย เป็นไงครับ เนาะ สุดยอด มีขมบ่มีหืนดอกครับพี่น้อง นี่แซ่บก็แซ่บครับ นี่ครับ ตัวอะไรครับเด้อ โคลาบี้ โคราบี้ บ่ขมครับ คือเห็ดเผาะเลย กินสดๆ แต่ไม่ต้องโทรไปบอกน้อง ที่เขาเก็บอยู่สวนอันนี้อยู่ เขาบ่กล้ากินครับ ค่อยแต่ไม่มาลองกินก่อน บ่ขมครับ คนเฮ็ดบ่เป็น มันต้องปอกเปียกครับพี่น้อง แต่กี่เผ็ดครับพี่น้อง เผ็ด สุดยอดเลย มีไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับเนาะ แค่ทดสอบว่าเขาตั๋วได้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเด้อครับ ช่องตาไหมพาลุย เป็นกำลังใจตาไหมนะครับ กับแรงงานไทยในต่างแดน สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมครับ สวัสดีครับ